ว้าว วิ่งนี้อะไร สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ได้ตามตัวแล้วครับ เห็นไว้ครับเห็นพึ่งไว้ ก็จักวันแล้ว เกือบยี่สิบวันแล้วครับ ก่อนที่ผมจะหายตัวไปนั่นแหละ <laughs> เห็นไว้ แต่ก็ลงคลิปด้วยครับวันนั้นเห็นตัวบินเขาบินออก อยู่ยอด บินเขาบินออกประมาณยอดอ้อยนี่ครับอยู่ต้นสะเดา ไม่รู้จะหายหรือเปล่า วันนี้มาก็จะไปดูเลยครับไปครับ ไปรอรุ่นจะหายไหม <laughs> เป็นธรรมดาครับหายหรือว่าไม่หาย อยู่หรือว่าไม่อยู่ ทำรังนะทำรังอยู่ชัวร์ครับแต่ว่าเขาจะตีก่อนนี่ก็เป็นเรื่องปกติ อยู่คอปลาอ้อยฝั่งนู้น ไปครับ เดิน ฝนตกเมื่อเช้านี่ครับนี่ออกมาสายแล้วครับ ลงทั้งลมทั้งฝนนะครับเช้านี่ โอ้โหเลยลมเลยเนี่ย ต้นอ้อยเอ็นมัน ไปครับรอรุ่นที่รังผึ่งกันครับ โอเคครับพี่น้องถึงที่หมายแล้วยังอยู่ครับ วันนั้นมาเห็นบินเขาบินออกอยู่ ผึ่งไม้ไปบุกเข้าไปแหวกเข้าไป ดู มุด ไป
มันใหญ่ มันใหญ่ขึ้น
อืม
มันก็ออกหากิน
โอเค เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับพี่น้อง กำลังไล่ความชื้นอ่ะเตรียมอุปกรณ์ครับ ยังอยู่ยังอยู่
ทำไมมันดันคอล่ะ
มันหนาวมุมอุ้มเลย
ข้างบนอ่ะ
น่าจะถอดเท่ากำปั้น ไปครับเตรียมอุปกรณ์สักครู่โอเค ครบเรียบร้อย จุดแล้ว แล้วก็ดับแบบมาวานอีกซะ อีกคนหนึ่งไม่ได้เอาหมวกมาครับโอ้ลืมหมวกอ่าเราใส่คนเดียว อ่าไปดูกันเลย ไปลุ้นกันเลย โอ้หัวหน้ายังสวย น้ำปิดตากับฟังหนูเห็นแล้ว ลังเต็มพอดี โอ้หัวหน้า น้ำยังใจครับ โอ้หัวน้ำโอ๊ตขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นับวันได้ถูกต้องเกือบผิดพลาด ก็มีบ้างครับที่นับวันผิด <laughs> นี่นับวันถูกเลยครับเต็มพอดี หัวน้ำสวย ขึ้นไปครับต้องขึ้นครับไม่งั้นปาดไม่ได้ครับนี่ ไป ขึ้นไป อืม หัวน้ำฟังนี่ยังใหญ่ครับเห็นหัวน้ำครูนี่ น้ำบิ๊กๆเลยครับปิดตาโอ้โห โอ้โห สวยงาม ว้าว สวยเลยแล้วไปขึ้นไปตั้งกล้อง อือหือ อืม โอ้โหหนอบ สวยสุดๆ อันนี้เป็นกิ่งไว้จับ กิ่งไว้จับกล้องครับ หักออกไปได้ หักออกไม่ได้ ตรง ตรงไหนครับพี่น้อง น้ำใหญ่เกินลังเลยครับ อือหือ อือหือ มดแดงก็มีโอ้โห โอ้โห ไหนล่ะปากถุง ลุยเลย เกสร ก็ดูหน่อย โอ้เกสรไม่ค่อยเยอะ อืม เกสรครับมีน้ำด้วย น้ำผึ้งครับหวานหอม กันเลยทีเดียว อืม ย่ำเลย อืม เราก็มาไวเกิน จุบ จุบ อืม สวยๆเลยครับกวนนี่ ขั้นง่ายเลยละ ผึ้งเต็มพอดี อย่างนี้ ขั้นง่ายเลย อืม ฉ่ำๆเลยครับ วันนี้ งาม ออกไปหน่อย ออกไปหน่อย ออกไป ไปหน่อย ออกไปหน่อย โอ้โห สวยๆครับโอ้โหใหญ่ๆเลย เกินลัง ลงกันครับ เดี๋ยวปาดลังข้างล่างครับ ลัง สวยๆเต็มๆ โอ้ ไปครับ ไปครับเดินทางครับ เก็บสองใส่ตะกร้า เดินทาง โอเคครับพี่น้อง ใส่ตะกร้าเรียบร้อย อย่างสวยๆครับไปครับออกครับ ในบ้านครับเห็นไว้ ก็มาบอกวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสาม หลังแรกก็เห็นไว้วันที่สิบสองไล่เลี่ยกันครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ป่ามันอันนี้เป็นพื้นที่บ้าน
นี่นะ
สะเดาสะเดา ดูต้นสะเดา
แม่ไม่อยู่นี่ ตายน่าจะปัด รกเลย
โอ้ย
โอ้โห
อืมน่าดู วืบ เออหายแล้วเอาแล้ว
ทำไม ถ้ายังไม่อยู่
เฮ้ย
ไหน
มองไม่เห็นครับอันนี้ก็มองไม่เห็นเนาะ ที่แรกนึกว่าแต่เขาเอาไปแล้ว ก็ไปถ่ายไม่ได้ด้วยครับน้ำเมื่อเช้านี้แหละ ฝนทั้งฝนทั้งลมแหละ ขอบหน่อยเดียวครับ
เอานะ
ตรงนิ้วนี่นะครับ อ่ะมาดูที่ข้างล่างกัน ทั้งฝนทั้งลมแล้วครับ
รังกำลังงาม
ตัวตายเต็มเลยครับ นี่ครับไม่ได้โดนเผาแล้วครับเพียงแต่ ตัวผึ้งน่ะจะไปเกาะอยู่ที่รังนะครับนั่นรังขาวๆน่ะ แล้วที่นี่ล่วงใส่น้ำไปไหนไม่รอดนี่ครับมีแต่ตัวผึ้งทั้งนั้นเลยครับเวิงนี่ บริเวณนี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดู
มาเช่า
ทั้งฝนทั้งลมครับ เมื่อเช้าเนี่ย โอ้ไม่อยากจะเปียก โอ้ตัวตายเต็มเลย โอ้ยตัวผึ้งจะเกาะอยู่ก็ล่างกับหนาวแล้วที่นี่ลมพัด ล่างก็ขาด โอ้ยเอาได้เสียดายครับเราจะมาให้ดูครับ
ว่างอย่างได้ไหม
อุ่นตัวหนูบินไปละ
แค่มาเช่าเอง
โอ้ยลังเต็มพอดีเลยโอ้เสียดาย โอ้ โอ้โห อืองามแท้
อืมหวานอย่างกิน
โอ้
มาเช่านี่เอง
ลังเต็มพอดีเลยครับ
นี่ไม่ใหม่เลยมาเช่านี่ดี
ลมแรงด้วยเมื่อเช้านี่
อืมมาเช้าลุงอย่างเลย
โอ้ยเราก็ หวังว่าจะลังเต็มพอดีจะได้มาเอา
ลมจัดการก่อนละ
อืม ลมเสร็จเรียบร้อยเลย
ลมอย่างแรงได้มาเช้า
มันก็ยังไม่เน่าหรอกครับที่เพียงแต่ จะกล้ากินหรือเปล่าเอาไปล่างจะกล้ากินหรือเปล่า ขายไม่ได้หรอกครับขายไม่ได้หรอกไม่มีใครซื้อหรอก น้องพริกอีกด้านหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งยังไม่ตายเลย
ปล่อยมันไป ไป ออกเถอะ อืมอืมไป อย่าเหยียบมันนะ
โอ้เสียดายครับ ก็ช้าไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ตายเลย
ไป
โอ้เสียดาย ร่างอย่างงาม
เมตายมืดเลยมันเกาะอยู่กลางเนาะมันไม่ทันตั้งตัว
ปีกเปียกมันบินไม่ได้
อืม
ตกมาก็จมน้ำครับ ตายเลย โอ้ เสียดาย
หนามคงไม่มีหรอกไม่เอา
เดี๋ยวจบคลิปครับพี่น้องได้ลังเดี๋ยวไปจบคลิปที่บ้านคนเลย ไปครับ
มันไม่เปียกด้วยก็เคยงาม
โอเคครับพี่น้องจบคลิปด้วยความเศร้า
ลมจัดการก่อนแล้วเมื่อเช้าดิ
นี่ครับหวังก็หวังว่าจะจบคลิปลังนี้เลยครับนี่ลังสวยๆแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้ว เดี๋ยว
ลมจัดการก่อนตกลงน้ำ
เดี๋ยวจะเอาไปถามคนกินได้ใครกินได้ก็จะเอาไปล้างกินกัน
เมตายเต็ม
จบคลิปครับพี่น้อง
ตกแค่เมื่อเช้านี่เด้
คนเฒ่าเขาก็ ไม่ให้ใครเอาหรอกให้ผมนี่แหละแต่ผม มาไม่ทันฝนไม่ทันลม
ผมลงมาแงงเลยเนาะ
ขอบคุณที่
ไม่ไม่ไม่จบคลิป ได้ลังเดียวครับพี่น้องลังนี่แหละ นั่งลง โอ้ยหัวหน้า จับ จับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอกนะครับเนาะ
มันกำลังขึ้นก็ไม่ได้ดอกเยอะเลย
จับไม่ได้หรอกเพราะ ลังหัวหน้าอยู่ข้างล่างก็เห็นกันอยู่ในคลิปเลยครับพี่น้องลังแรกไม่ได้ตามตัวก็เจอไว้วันที่สิบสอง วันนี้ก็ยี่สิบเก้าสิบ
ร่างร่างที่ล้นมาเท่าๆกันเลยเนาะ
เท่ากันปริมาณเท่ากันแต่หัวหน้าน่ะ
อ่า
พื้นที่คนละพื้นที่ อาจจะไม่เท่าลังนี่พื้นที่นี่ประมาณ ครับ เจอไว้วันที่สิบสองวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า เกือบยี่สิบวันครับลังนี่ ลังนี่เจอไว้วันที่สิบสาม
สาม
ลังนี่ก็เกือบยี่สิบวันเหมือนกันเห็นอะไรเรียกกัน
ลมจะกันโกนเลย
ทั้งลมทั้งฝนครับมาเช้านี่
<laughs> ลมแรง
จบคลิปครับพี่น้องลังเดียว เห็นไว้ ก็ว่าจะได้สองลังอะผ่านไปลังหนึ่ง ครับจบคลิปครับลังเดียวขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ